วินมีรถ หนึ่ง คันมานำเสนอครับ เป็น NISSAN TERRA ครับ สองจุดสาม Twin Turbo วี แอล ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ครับ คันนี้ด้านหลังของเรานี่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เครื่องยนต์เป็นระบบดีเซลนะครับ แรงม้านี่สูงมากๆเลยนะ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลย เป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้งานมากๆเลย ออปชั่นเรียกว่าจัดเต็มให้มาสุดกว่าทุกรุ่นเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกัน ราคาหลังหักส่วนลดแล้วนะ เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทเช่นเคย ออกรถใช้เงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยู่ที่ไหนก็ออกรถที่ Perfect Car ได้นะครับ สวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็มาพบกับวินเช่นเคยครับ ที่ Perfect Car ครับ วันนี้วินมีรถ หนึ่ง คันมานำเสนอครับ เป็น NISSAN TERRA ครับ สองจุดสาม Twin Turbo วี แอล ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ครับ คันนี้ด้านหลังของเรานี่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เครื่องยนต์เป็นระบบดีเซลนะครับ แรงม้านี่สูงมากๆเลยนะ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลย เป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้งานมากๆเลย ออปชั่นเรียกว่าจัดเต็มให้มาสุดกว่าทุกรุ่นเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ราคาหลังหักส่วนลดแล้วนะ เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทเช่นเคย ออกรถใช้เงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยู่ที่ไหนก็ออกรถที่ Perfect Car ได้นะครับผม แล้วก็ค่างวดเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ ได้เป็นรถปี สิบแปด ที่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูออปชันกันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็ไฟหน้าครับ เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะ มี Daytime Running Light มานะฮะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะฮะ เรียกว่าน่าใช้งานมากๆนะคันนี้ ระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาครบคันเลย มีกล้องรอบคันมาเลยนะคันนี้นะครับผม นะยางเนี่ยครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ล้อแม็กขอบติดรถมาเลยนะ ล้อแม็กตัวนี้นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผม โอเคนะฮะ นี่ด้านข้าง กระจกฝั่งซ้ายนี่ครับ ก็จะมีกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเตือนด้วยนะครับ Riding Spot Monitor นะครับ ผมก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบๆคัน คันนี้เรียกว่าสวยเดิมไม่มีโดนเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านโครงสร้างกันบ้างนะฮะ โอเค นี่น็อตหัวประตูนะครับ ไม่เคยไขไม่เคยแกะเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ นานๆทีมีเข้ามานะใครสาวกนิสสันนะ ถูกใจแน่นอนคันนี้นะครับผมเรียกว่าท็อปสุดเลยนะของรุ่นขับสอง นี่โครงสร้างเดิมๆครับไม่มีโดนนะครับรอยกระดูกงูอยู่เดิมๆครบๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดภายนอกหรือภายในเลยนะครับก็ได้มาสภาพนี้เลยแบบนี้เลยก็ให้คุณลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube เนี่ยได้เห็นก่อนใครเลยนะเผื่อได้เพราะว่าอาจจะได้ตัดสินใจก่อนเลยถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็บุ๊กกันเข้ามาได้จองเข้ามาได้นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวเบอร์โทรเนี่ยทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนี่ครับนี่อันในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะฮะประตูหลังฝั่งซ้ายนะก็เดิมๆนะครับไม่มีไขไม่มีแกะนะครับ นี่ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของ ด้านหลังครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมาสี่จุดพร้อมกับเรดาร์ด้วยนะครับเดี๋ยวใช้งานยังไงหรือใช้งานเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันด้านในเนาะอันนี้เปิดด้านหลังให้ดูก่อนตอนนี้ก็จะเป็นเบาะสามแถวครับ พับได้ทั้งสาม สองตอนเลยนะครับด้านท้ายนะครับก็จะพับเรียบลงไปเลยนะครับแถวกลางเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะเป็นพับระบบไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูกันนะครับผมนะนี่ด้านหลังก็เก็บสัมภาระได้นะนั่งโดยสารก็ได้แล้วก็ระบบเบาะ ฝั่งผู้โดยสารนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะเขาเรียกว่าอ่า theater seat นะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะสูงกว่าอ่าด้านหน้าคนขับนะทำให้เวลานั่งภายในรถเนี่ยแถวสองหรือแถวสามเนี่ยก็จะทำให้ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวนะครับผมตรงนี้ก็เป็นข้อเด่นของคันนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ดูโครงสร้างครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยไขไม่เคยแกะนะครับผมนี่รอยกระดูกงูรอยอาร์คด้านหลังนะก็ยังอยู่แบบเดิมครบๆเลย นะฮะ นี่โอเค นะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูตรงกลางนะครับตรงนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังทั้งสามตอนเลยนะแล้วก็ในห้องผู้โดยสารเนี่ยสามารถปรับเบอร์พัดลมแอร์ได้ด้วยนะครับอยู่ด้านบนอ่าที่ปรับนะครับผม ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันเลยนะกับราคาที่น่าคบหามากๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกุญแจแน่นอนเป็น keyless แล้วนะรถระดับนี้นะตัวท็อปสุดเลยเบาะคนขับก็จะเป็นไฟฟ้านะครับนี่ ปรับพนักพิงได้นะครับ โอเค ก็ ด้านในครับเริ่มมาจากประตูเลยตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานแล้วนะครับออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะ ถัดมานะครับก็เป็นระบบปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ traction control มีมาเรียบร้อยนะไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับพวงมาลัยนี่ก็ได้มาเป็น multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมในส่วนของด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นระบบ cruise control นะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นระบบ multifunction แล้วก็เลือกโหมดรถด้วยนี่ผมสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็นี่ครับพิเศษมากๆนะรถสไตล์ พี พี วี ส่วนใหญ่นะครับถ้ามีผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเราจะมองกระจกมองหลังค่อนข้างยากนะครับตัวนี้จะมีกล้องติดอยู่ด้านหลังเลยทำให้เราสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนเลยจากมุมนี้นะก็คือไม่ติด ผู้โดยสารในรถเลยนะครับผมก็จะเห็นภาพจากด้านหลังเลยตัวนี้นี่เรียกว่า เอส ยู วี หรือ พี พี วี รุ่นไหนในไทยก็น่าจะยังไม่มีนะน่าจะเป็นเจ้าแรกๆของเขาเลยนะครับที่ทำมาโอเคนะฮะ
ปรับปรับให้ดูหน่อย
ปรับให้ดูหน่อยอ่ะหรือใครนะไม่อยากใช้โหมดกล้องนะดูยากนะครับก็อยากจะใช้เป็นแมนนวลก็แค่ดันนี่ด้านหลังเลยเปิดปิดอ่า คือง่ายมากๆเลยก็ตอบโจทย์กับฟังก์ชันการใช้งานมากๆเลยเขาคิดมาให้ไว้เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ระบบความปลอดภัยนะก็จะมีระบบนี่ แรงดันลมยางนะครับก็จะมีเตือนทั้งสี่ล้อเลยนะครับนี่นะฮะ ก็จะบอก แล้วก็ระบบช่วยขับขี่นะเวลามีรถมาจากด้านข้างด้านหลังนะครับหรือเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมีคนเดินตัดหน้ารถก็จะเบรกอัตโนมัติเลยเวลาหลุดออกจากเลนนะครับถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะ รถก็จะดึงพวงมาลัยหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้อยู่ในเลนนะครับถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนี่ก็เรียกว่าความปลอดภัยเนี่ยเขาจัดมาให้เต็มเลยครบครันนะกำลังเครื่องยนต์ก็สุดยอดเลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรนะครับ อ่า คันนี้นะฮะ โอเคนะครับมาถึงหน้าจอบ้างคันนี้ก็เป็นจอ Kenwood ครับติดมากับรถเลยนะครับมีระบบ Navigator นะครับต่อบลูทูธได้นะครับยังใส่แผ่น ซี ดี ได้อยู่ตรงนี้นะฮะอ่าก็สามารถเปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาเป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นก็นี่ครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับพัดลมก็ปรับตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดปิดแอร์ ตรงนี้เลยนะครับด้านหลังเปิดปิดแอร์ด้านหลังก็จะอยู่ด้านล่างนะตรงนี้อ่านะครับ เกียร์ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่มีระบบ sequential shift ด้วยนะครับนี่สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์โดยใช้โหมด manual ได้เลยนะครับ ถัดมานี่อันนี้เจ๋งมากๆเลยนะฮะ นี่เบาะแถวสองเดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้นะแล้วเบาะนี่ด้านหลังก็จะพับเองปึ๊บแบบนี้เลยโหรุนแรงมากๆนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยด้วยนะฮะ นี่พับลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับเจ้า Nissan Terra คันนี้นะ สองจุดสาม Twin Turbo นะครับ วี แอล ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า สีเขาเรียกว่าด้อยไปหน่อยนะครับแต่เรียกถ้าเทียบกับออปชันและก็ราคาที่ได้ไปเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก กิโลเท่านั้นเองนะฮะกับออปชันเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับผมรถมีเข้ามาแค่หนึ่งคันถ้วนเท่านั้นหนึ่งคันกลมๆนะฮะเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูโครงสร้างด้านหน้าสักเล็กน้อย นะฮะ ก็เรียกว่าได้เข้ามาเนี่ยสดร้อนๆเลยนะไม่ได้เก็บงานไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นเลย โอเคครับ ด้านหน้านะครับฝากระโปรงดูสังเกตจากน็อตนะไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับผม ไม่เคยไขไม่เคยแกะนะฮะโครงสร้างด้านข้างคานข้างคานหน้าเดิมๆนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้หรือว่าตัดต่อแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะครับผมแล้วก็ระบบไฟฟ้า ระบบช่วงล่างนะรวมถึงเครื่องยนต์และออปชั่นต่างๆสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังใช้ได้ดีอยู่ทุกจุดเลยนะครับผมใครหาอยู่นะ Nissan นะอยากได้ เอส ยู วี ที่ไม่ค่อยซ้ำใครในถนนแล้วกันเรียกว่าน่าจะมีน้อยแหละนะครับผมก็ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับเครื่องยนต์แรงสะใจนะออปชั่นจัดเต็มความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครบครันนะครับผมสำหรับเจ้า Nissan Terra สองจุดสาม วี แอล ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน โลนั่นเองนะครับผมใครหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะเรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะครับสูงสุดถึงสองปี สองหมื่น โลกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ได้ทั่วไทยเลยนะใครหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ